สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูแอ้เช่นเคยในวิชาศิลปะนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างและรูปทรงกันค่ะ รูปร่างและรูปทรง หมายถึง ผลที่เกิดจากการนำเอาเส้นลักษณะต่างๆ มาประกอบกันนะคะ รูปร่างหมายถึงการนำเส้นมาประกอบกันให้เกิดความกว้าง ความยาว ไม่มีความหนาและความลึกนะคะ มีลักษณะสองมิติค่ะ แบ่งออกได้สามประเภทด้วยกัน คือ หนึ่ง รูปร่างธรรมชาติค่ะ เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะคะ พบเห็นได้ทั่วไป เช่น คน สัตว์ สิ่งของ แมลง ต้นไม้และดอกไม้ค่ะ สอง รูปร่างเรขาคณิต รูปร่างเรขาคณิตจะแสดงออกมาแบบเรขาคณิต เช่น รูปร่างสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม รูปร่างอิสระค่ะ เป็นรูปร่างที่ดัดแปลงได้จากการเกิด การดัดแปลงตัดทอน จากรูปร่างธรรมชาติ และรูปร่างเรขาคณิตค่ะ ส่วนรูปทรงหมายถึงการนำเอาเส้นต่างๆ มาประกอบกัน ให้เกิดความกว้าง ความยาว และความลึกค่ะ มีลักษณะสามมิตินะคะ แบ่งออกได้เป็นสามประเภทคือ หนึ่ง รูปธรรมชาติ คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ สอง รูปทรงเรขาคณิต เป็นรูปทรงที่เกิดจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์ค่ะ สาม รูปทรงอิสระค่ะ หรือรูปทรงที่ดัดแปลงหรือตัดทอน ไม่มีกรอบ ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆตายตัว ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอนค่ะ คุณครูมีใบงานเช่นเคยนะคะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบงานได้ในไลน์ห้องเรียนเลยนะคะ หรือใครที่ไม่มีสามารถทำได้ในกระดาษ เอ สี่ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใครมีคำถามก็ถามคุณครูได้โดยตรงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ